เอาแล้วครับวันหยุดนะครับวันหยุดนะครับ วันหยุดเราก็ต้องทำมาหากินนะครับวันหยุดมีเวลาว่างก็ทำเงินนะครับทำเงิน เขาบอกขยันไม่อดตายนะครับ แต่จะถึงแสนล้านหรือเปล่าไม่รู้นะครับตอบไม่ได้นะครับ เก็บเงินเก็บเงินครับเก็บเงิน
ได้นะ ไปซ้อมกลับยังอ่ะ
แดดร้อนเปรี้ยงๆเลยไหมครับร้อนนะครับเนี่ย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับ ครับ เพื่อแสนล้านของเรานะครับ เอาละครับ พอเข็นมาถึงร้านนะครับเข็นมาถึงร้านปรากฏว่าเจ้าของร้านไม่อยู่เลยนะครับ ตะกี้บอกว่าให้ถอนเงินไว้นะครับ แจ้งล่วงหน้าให้ถอนเงินไว้เยอะๆเตรียมไว้จ่ายค่ากระดาษนะครับตอนนี้เจ้าของร้านไม่อยู่แล้วนะครับก็เราก็จะทิ้งกระดาษไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเข้ามาเก็บเงินมาวางบิลวันหลังนะครับเราก็จะเก็บเงินทีหลัง นะครับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับเตรียมตัวนะครับไปทำอย่างอื่นต่อนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันหยุดนะครับ วันนี้วันอะไรครับอ๋อวันเสาร์สิ้นเดือนนะครับสวัสดีครับของเดือนสิงหาคมนะครับสวัสดีครับ